อ่ะข่าวต่อไปค่ะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะคะ เราเคยนำเสนอเรื่องของดวงไฟประหลาดที่พี่แบงค์บอกเขาอยู่หน้าวัดใช่ไหม
ครับ เออ อันนี้ก็น่ากลัวนะ
แล้ว ลอยเหมือนข้ามถนน
แล้วก็ข้ามถนนด้วยนะครับ
แล้วก็กลับไป
อา
คราวนี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเงานี้มันเข้าร้านสะดวกซื้อไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
อุ๊ย
หัวคนเลยแหละ ใช่เหมือนหัว
อื ม
เป็นเงาคนเดินเลยแหละ
โอ้ยมาซีเมียมันคือตัว
เห็นไหมคุณอ่ะอ๋ออ๋อเนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ยมันมาเห็นชัดตอนเนี่ยใช่
นี่แหละค่ะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาบันทึกเอาไว้ได้
ครับ
แล้วก็ส่งต่อกันในโลกออนไลน์นะ ไปเกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในอำเภอผาขาวจังหวัดเลย
อา ครับ
คือเราจะเห็นเนี่ยในคลิปเนี่ยเหมือนเป็นเงาดำวิ่งเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
เออ ๆนี่ไง ๆๆครับ
แล้วคือที่แปลกกว่านั้นพี่แบงค์คือพนักงานเขาบอกว่าตอนที่เงาดำเข้าร้านเนี่ยเสียงกระดิ่งที่ประตูดังขึ้นด้วยเวลาเราเข้าอ้าตึ้งตึงอะไรอย่างนี้
ติ๊งตึง รับสนมจีบคาราเปาเพิ่มไหมครับ?
อ๋อคือจะว่าเป็นเงาเป็นความผิดปกติแต่ทำไมมันถึงดังได้ล่ะ
เออ
ก็เอาทำเอาขนลุกไปตามๆกันนะแล้วก็เนี่ย
เนี่ยมันมาเห็นชัดตอนเนี่ยใช่นะเห็นไหม
ครับ
ออกไปด้วย หลายคนเห็นคลิปเงาประหลาดนี้ก็รู้สึกสงสัยนะ
อา
อยากจะพิสูจน์ว่ามันเป็นเงาอะไร
อา เพื่อความชัดเจนเราจำลองเหตุการณ์เลย
เราทำให้ดูจะๆเลยว่าเนี่ยเงาเนี่ยค่อยๆเคลื่อนเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
อา อ๋อ แบบนี้นะครับ
ใช่
อ
นี่เห็นไหมืแล้วก็จะได้ยินเสียงตื้อดือด้วย
มอา ครับ
แล้วเดี๋ยวสักพักเงาก็ออกไป
อา
ตามกล้องวงจรปิด คือตอนออกก็มีเสียงด้วยนะ
แต่ไม่ได้หยิบสินค้าไปนะ
ไม่ได้หยิบสินค้าเนี่ย
อ๋อ ออกแล้ว
เออทั้งเข้าทั้งออกคือตัวกระดิ่งเขาดังทั้งคู่เลย
เออ มันก็แปลกนะน้องเอ๋ยนะ
แล้วมันเป็นเงา มันเป็นเงาอะไร มันเป็นความผิดพลาดของกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
ครับ
ใครเนี่ยเก่งด้านเทคโนโลยีมาช่วยไขข้อข้องใจหน่อยนะแต่ขาเข้าเนี่ยเขาก็จะเหมือน
เออ
ใช่
เป็นแบบ เออ แต่ตอนขาออกเนี่ย
เป็นเงาคนเดินเลยแหละ
มีลักษณะคล้ายๆคนอยู่นะเออ
โอ้ยมาซีเมียมันคือตัว
อันนี้มัน
เออแล้วตกลงใครเข้าไปเนี่ย
โอ้นั่นนะสิ
อื ม ยังไงดี
เห็นไหมคุณอ่ะอ๋ออ๋อเนี่ย
เดี๋ยวฝากหมอปลาไหม ช่วยไปตรวจสอบหน่อยนะ เอ
เนี่ย
ว่ามันเป็นยังไงกันนะ
อ อา เดี๋ยวรอค่อยมีความคืบหน้าเดี๋ยวแจ้งอีกทีแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับ สามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ